สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้อง หิมะตก ตกตั้งแต่เมื่อคืนจ้ะ ตี 3 ท่วมเลยจ้ะ หิมะท่วมเมืองจ้ะ นู่นถนน ถนนหลังบ้าน อันนี้หลังบ้านเนาะ นี่สวนหลังบ้านเนาะ ต้นแอปเปิลจ้ะ ต้นไอ้พรุนเนาะ ต้นแอปเปิล นู่นไอ้สวนที่ฉันพาไปเดินเล่นหน้าร้อนเนาะจ้ะ แล้วข้างหลังนู่นก็เป็นบ้านคนเนาะ มันจะเป็นแบบนี้แหละจ้ะ มันเป็นแบบบนเขาเนาะ เขาน้อยเขาใหญ่จ้ะ <laughs> ตรงนี้จะเป็นวิวตรงหน้าต่างห้องนอนฉันเนาะ ฉันก็จะเปิดหน้าต่างทุกเช้าจ้ะ เพราะว่าเป็นวัยทองเนาะ 6 โมงเช้าถึง 10 โมงน่ะ ฉันจะร้อนวูบวาบพี่น้อง บางทีมันก็แบบร้อนแล้วเราก็อยู่ไม่ได้เนาะ มันเป็นแบบวุ่นวายแบบ <laughs> เขาเรียกอะไร <laughs> แบบร้อน ร้อน ร้อนวูบวาบนะ บอกไม่ถูกเนาะว่ามันเป็นยังไง ถ้าคนเป็นวัยทองจะรู้เนาะจ้ะ ฉันก็จะมาเปิดหน้าต่างเอาอากาศจ้ะ แล้วก็จะเห็นนก เห็นกระรอกจ้ะ อยู่ต้นไอ้ต้นสนเนาะ เนี่ย บนยอดสนนะจ้ะ เนาะ แล้วก็จะ ถ้าหน้าร้อนจะเห็นเครื่องบินเนาะพี่น้อง แต่ว่านี่มันไอ้โควิดเนาะ ไม่มีเครื่องบิน ถ้ามีก็จะน้อยจ้ะ เครื่องบินมันจะลงดุสเซลดอร์ฟเนาะเนี่ย บางทีมันก็จะขึ้นฝั่งนี้ บางทีก็จะลง เห็นไหม ได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นเครื่องบิน เพราะว่าไอ้หิมะมันหลายเนาะจ้ะ เขาก็จะกวาดถนนกันแล้วจ้ะ ตอนเช้านี่เนาะ 9 โมงแล้วจ้ะ กวาดแล้วก็โรยเกลือโรยหินให้มันละลายจ้ะ หินไม่ให้ลื่นเนาะ เกลือก็ให้ละลาย ให้หิมะละลายจ้ะ เดี๋ยวก็มีรถในเมืองมากวาดเนาะ รถในเมืองวันนี้วันอาทิตย์เขาคงจะมาสายพี่น้องเนาะ ไอ้ปกติถ้าไม่มีหิมะเขาก็มากวาดไอ้ใบไม้กวาดถนนให้ทุกวันพุธจ้ะเนาะ เพราะว่าประชาชนจ่ายเงินแล้วจ้ะ ต้องมาทำ ถ้าไม่ทำเขาก็จะโทรไป <laughs> โทรไปตาม <laughs> ประชาชนโทรตามได้เนาะ ต้องทำงานวันอาทิตย์ สำหรับฉันมันก็อากาศดีพี่น้อง เพราะว่าเป็นวัยทองนี่ร้อน ถ้าได้อากาศแบบนี้อย่างดีเลยจ้ะเนาะ รถไม่ค่อยมีวิ่งจ้ะ เพราะว่าในซอยนี่ เขาจะไม่ให้รถ คนที่ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนี่นะเนาะ ไม่ให้วิ่งจ้ะ ถ้าไม่จำเป็นเขาจะไม่ให้วิ่งเนาะ ถนนนี่ นู่นอีกถนนหนึ่งเนาะ ตรงนี้ก็โรงเก็บรถเนาะ เนี่ยตรงหน้าต่างก็มีจ้ะ <laughs> เห็นไหม นี่แหละหิมะจริงๆพี่น้องมันจะนุ่มมันจะเป็นเบาๆอย่างนี้แหละจ้ะ นุ่มเป็นเบาๆเนาะ นี่เดี๋ยวเด็กน้อยก็มาทำไอ้ ตุ๊กตาหิมะกันจ้ะเดี๋ยวให้โอลี ไปทำตุ๊กตาหิมะในสวนเนาะ <laughs> หิมะท่วมหิมะท่วม <laughs> เดี๋ยวไปถอดรองเท้าเดินในหิมะ <laughs> มันเบามากพี่น้อง นะ ปั้นเป็นก้อนๆแล้วเอาขว้างกันเนาะ <laughs> ต้องกวาดทุกบ้านจ้ะหน้าบ้านเพราะว่า เดี๋ยวอันตรายคนอื่นเราต้องมาเสียเงินค่ารักษาพยาบาลเขาเนาะเดี๋ยวปลุกโอลิ เวลาฉันเปิดหน้าต่างฟังอะตอนเช้าทุกเช้าอะเนาะ เปิดฟังนกมันร้องจ้ะตอนเช้ามันจะมีนกหลายเนาะ นี่ไม่ได้เอาไอ้อาหารมาห้อยให้มันได้นี่ฉันไม่คิดว่าจะมีหิมะก็เลยไม่ได้ซื้อมีแต่ของปีที่แล้วเนาะ มีอยู่หน่อยหนึ่งคิดว่าจะไม่มีหิมะ เดี๋ยวเอาขนมไปแขวนให้มันเอาอาหารไปแขวนให้มันอีกา <laughs> เดี๋ยวอาหารไปแขวนให้มัน มันมีอีกอย่างหนึ่งที่มาใหม่อีกที่ฉันได้ยินน่ะเสียงไก่แต่ไม่รู้ว่าเสียงมาจากไหนคิดว่ามาจากสวนเขาทางนู่นเพราะว่าในหมู่บ้านเขาไม่ให้เลี้ยงไก่อยู่แล้วเนาะ เสียงมาจากสวนข้างหลังนู่นแหละคิดว่านะ จะมีไก่ขันทุกเช้า เนี่ยตั้งแต่คริสต์มาสแล้วสงสัยเขาได้ของขวัญคริสต์มาสเป็นไก่หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> โอลิบอกมาม่าทำไมจะ หูดีหูแบบมีอะไรเพิ่มจะมารู้ <laughs> ก็จริงๆนะก่อนไม่ได้ยินเสียงไก่เนาะได้ยินแต่เสียงกาเสียงเหยี่ยวเหยี่ยวก็มีเนาะพี่น้องมันจะมาร้องฟี่ฟี่อยู่แถวในสวนนี่แหละมันมาจับหนูเนาะ จ้าเดี๋ยว จะพา ไปดูหน้าบ้านไปเล่นหน้าบ้านเนาะกับโอลีบางทีก็จะมาให้อาหารนกข้างหลังบ้านเลยจ้ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้เด็กน้อยก็ดีใจแล้วจ้ะได้เล่นหิมะเนาะเล่นได้แล้วจ้ะนี่ถนนนี่ถ้าเกิดว่าหิมะตกแรงๆเด็กน้อยก็จะ เล่นเลยจ้ะเพราะว่าถนนมันสูงแบบว่ารถขึ้นไม่ได้อยู่แล้วเนาะเขาก็เลยจะ ปิดจ้ะทานหิมะนี่เขาปิดเลยเด็กน้อยเล่นกันสนุกจ้ะเล่นหิมะ จ้ะ เพื่อนบ้านฉันมาอยู่ใหม่ไม่ใช่คน เยอรมันจ้ะคนผิวดำ <laughs> ไม่มีใครชอบเลย ไม่เหมือน เนาะไม่เหมือนยังไงล่ะเขาเรียกอะไร เหมือนฉันแหละฉันก็ไม่ ก็มีเหมือนกันคนที่ไม่ชอบอยู่ในซอยนี่นะเนาะเราไม่เคยพูดเลยเคยคุยกับเขายังไม่ชอบเนาะ นั่นน่ะเขากวาดหิมะคนผิวดำมีลูกสามคนเนาะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวพาไปเล่นกับโอลี่เนาะ เดี๋ยวพาไปเล่นหิมะกับโอลี่จ้ะทำตุ๊กตาหิมะกันเนาะ จ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ